ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ สำหรับชาว รวมมิตรทม นี่ก็อยู่ใน channel Gu GIB นะครับ วันนี้มาขับเล่นอีกแล้ว ชมวิวสวยๆ ดู อันนี้ที่ผมขับนี่ระยะทางไม่ถึง1 กิโลนะครับ แต่ นั่งขับแล้วก็ ไม่ได้เปิดชิวเดี๋ยวเราจะเปิดชิวนั่งขับเพราะไม่ไหวลมแรงจัด รอแป๊บรอแป๊บรถเยอะ โอเครถว่างแล้ว เราจะขับในระยะทางประมาณกิโลกว่า2 กิโลพอ ไปนั่งขับ ก็เป็นไงกันบ้างครับเพื่อนๆ เห็นแล้วก็ ใช้ได้พอใช้ได้ ผมเชื่อว่าถ้าหมอบคงไปได้มากกว่านี้ แต่อันนี้ผมขับเมื่อกี้นี้ ไอคลิปที่2ที่ว่าในระยะทางประมาณเกือบ2กิโลเนี่ยความจริงมันไม่ถึงนะ มันได้แค่ประมาณกิโลเดียวกิโลนิดๆเองไม่ไหวโอ้โหรถ เจอรถด้วย ก็นั่นแหละก็อย่างที่ผมบอกเอาไว้ ไปประกอบ ความตัดสินใจ ส่วนบุคคล ความเห็นส่วนบุคคลแล้วกัน แล้วแต่ ชอบก็ชอบชอบก็ซื้อชอบก็จัด แต่ผมว่ามันโอเคเลยแหละ แล้วน้ำหนักตัวผมอะผมน้ำหนักตัว90อะ แล้ว น้ำหนักตัว90ก็อย่างที่คลิปรีวิวทีแรกเนี้ยคลิปก่อนหน้านี้1คลิปอะ ผมได้เอาน้องผมซ้อนแล้ว ก็รวมกันก็100กว่า100กว่านี่คือนั่งขับ เปิดชิวธรรมดานี่ก็140นะ คือแต่ก็ระยะทางก็อย่างว่าเนี่ย บนถนนมันอันตรายอะเนี่ยไม่แนะนำให้ทำตามมันนะครับ ก็สำหรับใครชอบคลิปแนวนี้แบบนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe และแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยเด้อ ไว้เจอใหม่คลิปหน้ามันแน่นอน เอานี้ไปดูชิวๆไปยังไม่ทำอะไรเลย โอเคครับ สำหรับวันนี้ไปก่อน บ๊ายบาย